สวัสดีพี่น้อง นี่พี่น้องปลาช่อนนานะ ที่จะใช้ไปปักเบ็ด น้ำท่วมบ้านสวนน้องหมูหวานที่เพชรบุรีมา ได้มาสองตัวพี่น้อง เดี๋ยวจะมาทอด นี่จะใช้ข้าวเกลือแล้วนะ เดี๋ยวจะมาทอดให้เหลืองกรอบเลยพี่น้อง แล้วผัดเผ็ดกัน นี่ผัดกับผักบุ้งพี่น้อง นี่จะใช้ล้างทำความสะอาดแล้วแช่น้ำเกลือไว้ ไปเดี๋ยวไปทอดปลากันเลยพี่น้อง ทอดให้เหลืองกรอบเลย ไปทอดเลยพี่น้อง นี่น้ำมันตาชัยร้อนนะตาชัยใส่แป้ง ทอดกรอบไปช้อนนึงพี่น้อง ทอดให้เหลืองกรอบเลย ปลานาแท้นะตาชัยหามากับมือพี่น้อง เพชรบุรี มาพี่น้อง ปลาตาชัยเหลืองดีแล้ว เอาออกเลย เอาปลาออกพักไว้ ช่อนนาแท้ตัวกำลังกินพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อไปผัดพริกกันเลย มาพี่น้องผัดพริกกันเลย พริกผัดเผ็ดกะปิ ผัดให้หอมเลยพี่น้อง อุ้ยหอมมากเลยพี่น้องเดี๋ยวจะใช้เติมน้ำหน่อย ผัดเผ็ดปลาช่อน ผักบุ้ง ปลาช่อนนาแต่ผักบุ้งไม่นานะพี่น้อง มาจะใช้ปรุงรสเลย น้ำมันหอย ต้นทราย ซอสแม็กกี้ น้ำปลาพี่น้อง หอมมากพี่น้องเอ้ยดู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  นี่ปลาช่อนนาที่ทอดไว้พี่น้อง เหลืองเลย ผัดให้พริกกับ ปลาช่อนมันซึมพริกเข้าไปเนื้อดีเลยพี่น้อง แล้วก็มาใส่ผักบุ้งกัน ให้ปลาช่อนซึมน้ำพริกเข้าไปดีเลย โอ้โหเนี่ย นะปลาช่อนโดดน้ำแกง น้ำพริกเข้าไปแห้งเลยพี่น้องมาใส่ผักบุ้งกัน นี่ผักบุ้ง ปลาช่อนนาผักบุ้งตลาด ผัดผักบุ้งให้สุกเลยพี่น้อง โอ้โหน่ากินมากพี่น้องนี่โอ้โห ผัด ปิดท้ายด้วยพี่น้อง ลูกโดดกับใบมะกรูด กับข้าวบ้านๆทำง่ายๆกับตาชัย ไปเดี๋ยวตาชัยตักใส่จานให้พี่น้องเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องผัดเผ็ดปลาช่อนนาใส่ผักบุ้ง ปลาช่อนตาชัยไปทอดก่อนนะพี่น้องแล้วมาผัดเผ็ดโอ้โหน่ากินมากเลย ขอบคุณพี่น้องทุกคนจะเป็นกำลังใจตาชัยนะขอบพระคุณมากพี่น้องเนี่ย น่ากินไหมพี่น้องคลุกข้าวสวยร้อนๆน้ำปลาพริกไข่ดาวไข่เจียว สักจานนะ เด็ดเลยพี่น้อง ไปทำกินกันดูพี่น้องไม่มีอะไรยากกับปลาช่อนในตาชัยปักเบ็ดมากับมือเลยนะที่เพชรบุรีบ้านสวนน้ำหวานเพชรบุรี ทำมาเรียบร้อยมาถึงก็มาล้างผัดทอดแล้วผัดเผ็ดโอ้โหแจ๋วเลย ขอทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง